โรคอะไรที่น่ากลัว โรคประจำตัวก็ยังไม่น่ากลัว โรคไขมันความดันที่เกิดขึ้นจากอาหารก็ดีเกิดขึ้นกับในตัวเราเนี่ยโรคไขมันความดันเบาหวานเนี่ยยังไม่น่ากลัว โรคที่น่ากลัวที่สุดก็คือ โรคดันทุรัง <laughs> โรคดันทุรังคืออะไร ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งนี้ใช่แต่เรายังดันไปเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ใช่นั่นก็คือโรคดันทุรังนะดันไปเชื่อเดรัจฉานวิชาดันไปเชื่อที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสเอาไว้เราว่าทรงตรัสเอาไว้เนี่ยโลกดันทุรัง ทั้งๆที่เรารู้กับตัวเองว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตรัสเอาไว้เรายังดันไปยึดติดในสิ่งที่เรายึดติดก็ทำให้เรานะไปสู่นรกเปรตอสุรกายได้ปิดอบายภูมิไม่ได้ว่างั้นเถอะเข้าสู่นิพพานไม่ได้ว่างั้นเถอะนั่นก็คือขันธ์ทั้งห้านี่เองรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งเหล่านี้เรายังยึดติดอยู่เรายังดันทุรังติดยึดติดอยู่นะอันนี้เรียกว่าเราดันทุรัง <laughs> ในเมื่อเราดันทุรังกันแล้วผลสุดท้ายเราก็ต้องพบชาตินาดีนาปานกลางนาเร็วเกิดขึ้นกับโลกดันทุรังของเรานะและเราก็ปิดอบายภูมิไม่ได้นะและเราก็จะได้โสดาบันไม่ได้ก็เพราะเราไปยึดติดนะในสิ่งที่เราดันทุรัง <laughs> นะเราจะได้อริยบุคคลพ้นปุถุชนนะเราจะพ้นปุถุชนและได้อริยบุคคลนะทำอย่างไรพ้นปุถุชนให้ได้และเราจะได้อริยบุคคลปิดอบายภูมิได้เราก็ยันดันทุรังพ้นปุถุชนไม่ได้นะไปเชื่อนะเลิกเชื่อยามเชื่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สิ่งเหล่านี้พระองค์ทำมาได้หมดแล้วพระองค์สะเอียนถ้ามันเป็นจริงถ้ามันได้จริงถ้ามันไม่เสื่อมพระองค์ก็เอาแต่เราก็ดันทุรังไปเชื่อนะเราก็ยังเป็นปุถุชนเราจะพ้นปุถุชนได้ได้อริยบุคคลนั่นก็คือทำง่ายๆศรัทธาสัมปทาศรัทธาในพระพุทธเจ้าหนึ่งเดียวนะ